เปิดที่อาจารย์ประเสริฐกันเลยครับ ปัจจัยที่ทำให้การกำกับดูแลในประเทศไทยเรา มีการให้ความสำคัญกับธุรกิจสายการบิน เท่าที่ควร และมีการควบคุมโดยให้ความเท่าเทียมเช่นเดียวกับต่างชาติ ไม่ใช่ควบคุมได้แค่ในประเทศ ผมผมเข้าใจว่าเอานะว่าควรจะกำกับทั้งทั้งสายการบินต่างชาติและในประเทศให้มันเท่าเทียมกันไหม
อืม
ไม่แน่ไม่แน่ใจมันอาจจะใช่น่าจะใช่อย่างนั้นแหละเผอิญว่าไอ้ข้อความอาจจะ อาจารย์ประเสริฐครับ จัดเลยครับ
ไม่เข้าใจคำถาม
แต่คำถามว่าจะเขียนแต่สมมติสมมติว่าสมมุติว่าเขาหมายถึงว่ามันควรจะมีการกำกับให้มันเท่าเทียมกันไหมทั้งสายการบินของไทยและสายการบินของต่างประเทศหมายถึงว่าก็ควรสายการบินของต่างประเทศก็ควรจะถูกกำกับเหมือนกันอ่าอะไรอย่างนี้สมมติสมมุติว่าถ้าเป็นประเด็นแบบนี้ อาจารย์ประเสริฐมองว่ายังไง
อืมคือคือจะถามว่าเท่าเทียมกันไหมคือถ้าถ้าในมุมมองของการกำกับมันก็ต้องกำกับเหมือนเหมือนกันใช่ไหม
อืม อืม
แต่แต่ในมุมมองคือคือโอเคถ้าตลาดภายในประเทศเนี่ยนะมันก็มีแต่ไทยอะแหละในหลักการต้องถือว่าเป็นไทยกันหมดเนี่ยแหละเพราะได้ใบอนุญาตไทยก็กำกับเหมือนกันแต่ไอ้ที่มันจะไม่เหมือนก็อาจจะมี
อืม อืม ครับ อืม
favor สายที่เป็นรัฐวิสาหกิจหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องไปไปว่ากันไปคือมันก็มี
อืม
มี favor ทั้งในเรื่องของกฎเกณฑ์และไม่ใช่กฎเกณฑ์ใช่ไหม favor เรื่องบุคลากรของรัฐที่ รวมตัวกันไปช่วยอะไรต่างๆนานาการตีคงตีความอะไรอย่างเงี้ย
อืม
งานที่ ตีความก็เข้าไปช่วยกันเต็มไปหมดอัยกงอัยการก็อยู่กันเต็มไปหมดแต่
อืม อืม
สายอื่นเนี่ย ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเป็นฝ่ายตรงข้าม
อืมอืมอืม
คือตีความก็ลงโทษได้ใช่ไหม
อืม
อัยการก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามคือคือเนี่ยถามว่าถ้าไม่เท่าเทียมกันในประเทศนะผมก็มองว่ามันก็จะไม่เท่าเทียมกันไอ้ไอ้เรื่องรัฐวิสาหกิจที่เราพูดมาแต่ต้นนั่นแหละมันมี
อืม อืม
มีสิทธิประโยชน์ในความเป็นรัฐอยู่หลายเรื่องเลยนะ
อืม
นะแต่ถ้าระหว่างประเทศเนี่ย มันอันเนี้ยมันอาจจะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถจะ กำกับตลาด ได้แต่ฝ่ายเดียวเพราะมันมันเป็นเรื่องหลายประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม
อืม
สิ่งที่ทำได้ผมคิดว่าก็ต้องสร้างอำนาจต่อรองให้ให้ทาง สายการบินของไทยให้ได้มากที่สุดอ่ะ
ของ อืมอืม
จะจะทำยังไงจะวางกลยุทธ์ยังไงไม่ว่าจะ
อืม
ทุกในทุกเรื่องอ่ะนะก็ก็ทำไงก็ได้ให้ให้สายการบินของไทยมีความสามารถในการ
อืม ไม่เสียเปรียบอืมอืม
ได้อย่างเต็มที่ อ่าถ้า
อืม
ผมอาจจะ ให้ความเห็นได้แบบนั้น
อืมอืมอืมครับ
คืออาจจะมีเทคแท็กติก
แท็กติก
ตุกติกอะไรก็ว่ากันไปนะมันมันก็เป็นเรื่องของคือมันมันไม่ใช่เรื่อง
บ้าง อืม
regulator operator แล้วอ่ะมันจะมันต้องมองว่า
policy อืม
ต้องมองว่า operator และ regulator ในในระนาบที่ไปแข่งกันระหว่างประเทศเนี่ยเราคือพวกเดียวกันนะเพราะว่าคู่แข่งของเราก็คือ
อืม
regulator และ operator ของต่างประเทศ
อืม
เรา regulator และ operator ฝั่งไทยเนี่ยคือต้องมองว่าพวกเดียวกันถ้าไปอยู่ในระนาบต่างประเทศนะในในมุมเศรษฐกิจนะ
อืม อืม อืมไทยทีมประมาณนั้นอืม
ไม่ใช่ว่าไอ้ regulator ไทยไปกด operator ไทยเต็มที่เลย
ไทยแล้วแล้วดูแล
อ้าว
โอเปอเรเตอร์ต่างประเทศอย่างดีเหมือนแขก มาบ้านเราอะไรอย่างนี้อืม
คือคือดูแลดูดูแลอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่เขาก็ต้องมีแรงผลักดันทางการเมืองมาใช่ไหมคือถ้าถ้า
อืมอืม อืมอืม
ในต่างประเทศสถานท่องสถานทูตอะไรเขาเขาเขาก็ช่วยกันอ่ะ
อืม
โดยโดยหลักไทย
อืมอืม
regulator และ operator เนี่ยอาจจะต้องแปลงร่างเป็นเป็นพวกเดียวกันหน่อยในการที่จะไปต่อสู้กับ
อืม อืม พูดถึงต่างประเทศอืมอืมอืม
ต่างประเทศเวทีต่างประเทศ
อืม
อย่าอย่าไปไล่บี้มีอำนาจและไล่บี้ของไทยอย่างฝ่ายเดียว
ครับ อืมอืมครับลุงมิวลุงมิวลุงมิวยกมือ
จริงๆโมอยากชวนเหมือนตั้งประเด็นนิดนึงอะค่ะ คือพอพูดถึง
อืม
concept ของระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศเนี่ย เราจะเห็นตรงกันว่าเฮ้ยเราต้องไทยช่วยไทยนะ
อืม
เราต้องช่วยกันไปแข่งกับระหว่างประเทศให้ได้
อืม
แต่พอเป็นบริษัทของรัฐกับบริษัทเอกชน
อืม
เรา เราใช้หลักคิดคนละแบบ ซึ่งตัวโมเองเนี่ยพยายามจะเหมือนหาหลักการของของสิ่งนี้ค่ะ
อืม
เลยเลยสุดท้ายแล้วพอเหมือน เอ่อคิดเรื่องนี้เยอะๆเนี่ยมันกลับมาเป็นแค่ว่าถ้าเราแยกบทบาทรัฐไม่ชัดว่าเป็นใครกันแน่อะค่ะ มันตอบไม่ได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าอย่างถ้าสมมติเป็น regulator เนี่ย อันนี้ต้องชัดว่าคุณต้องกำกับดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียม แต่พอเป็น
อืม
policy maker สมมุติว่าคือเท่าที่เจอนะคะ ในฝั่งของอย่าง Lufthansa หรือว่า Singapore Airlines ซึ่งมันก็รวมถึง Changi Airport อยู่ด้วยเนี่ย ก็คือเขาจ้างงานใน sector นี้สูงมาก ฉะนั้นคือในมุมของ policy maker ที่คำนึงถึงทั้งคนที่จะตกงาน หรือ supply chain ที่จะได้รับผลกระทบ มันพอมีเหตุผลอยู่บางประการที่จะทำให้เขาต้องช่วย เพียงแต่ว่าในการช่วยเหลือของรัฐเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ
อืม
บางคนบางประเทศช่วยทั้ง sector บางประเทศช่วยเฉพาะสายการบินที่ รัฐเคยมีส่วนเกี่ยวข้อง คือคือเคยถือหุ้นแหละ แต่ว่าปัจจุบันอาจจะน้อยลง หรืออาจจะมีความเชื่อมโยงบางอย่าง เช่น อย่าง Lufthansa อาจจะมีเหมือนมี holding แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือตัว owner ที่ในมุมหนึ่งของ owner ถ้าเราใส่หมวกหมวก owner จริงๆ แล้วมีบทบาทชัดเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้ policy maker อย่างของไทยเนี่ยมี สหด้วยถูกไหมคะแล้วก็มีนักลงทุนหลายๆคนที่ร่วมกันลงทุนอยู่ในนั้นแม้ว่า จริงๆก็คือตัวสายการบินอาจจะมี มีความลุ่มๆดอนๆมาพอสมควรแต่ก็ยังมีนักลงทุนที่เชื่อในในสายการบินอยู่ก็เลยทำให้เหมือนดึงดูดนักลงทุนได้เรื่อยๆนะคะ พอประเด็นถัดมาที่เป็น owner เนี่ยแน่นอนว่า มันมีการลงทุนเข้าไปแล้วอะค่ะ owner พอจะว่าจะฟื้นฟูกิจการไหมหรือจะ ทำยังไงกับมันต่อก็ต้องคำนึงถึงทั้ง โอกาสที่จะกลับมาก็คือได้เงินกลับมา หรือณวันนี้หยุดไปจะได้ขาดทุนแค่นี้เถอะเราก็จบไปทำนองนี้ค่ะที่มันก็เลยทำให้เหมือนกับคือจะบอกว่าพอเป็น พอเป็นของรัฐแล้วพอเป็นรัฐวิสาหกิจหรือเป็นบริษัทที่รัฐถือหุ้นแล้วรัฐต้องไม่ช่วยอะไรเลย มันก็ดูไม่ make sense ในเมื่อเป็นบริษัทเอกชนแล้วเราเป็นเจ้าของบริษัทเรายังอยากจะช่วยเลย
อืม
เลยทำให้สุดท้ายกลับมาเป็นว่า ถ้าถ้าถามมิวนะคะ อย่างข้อมันอาจจะเชื่อมโยงมาในคำถาม
ข้อสามด้วย
หลายๆอันนะคะที่ที่ลิงลิงกันใช่
อ่าอ่า อืม
คือในมุมมิวมิวมองว่า ถ้าเราสามารถอธิบายประชาชนได้เข้าใจได้
อืม
คือหนึ่งหลักการนิ่ง สองบทบาทชัด สามเกิดความรับผิดชอบในการตัดสินใจนั้นไม่ว่าเป็นรัฐหรือเอกชนมันไปต่อได้ มันก็เลยเหมือนกับเออถ้า คือไม่ไม่อยากให้เราติดมายาคติแค่เป็นรัฐหรือเป็นเอกชนนะคะอยากให้เราเหมือน ข้าม step นี้ไปเลยแล้วก็เนี่ยคือเราอยากมี กิจการที่
กิจการของของประเทศไทยอะไรเงี้ย
ใช
อืม่
ใช่ เราจะดึงดูดเอ่อคนเก่งในเมืองนอกที่แบบทำ เอ่อเขาเรียกอะไรซ่อมบำรุงเครื่องบินเก่งหรือแบบบินมาเมืองไทยบ่อยๆก็เลยทำให้มีคนเก่งเข้ามามากขึ้นใน sector นี้มันก็จะง่ายขึ้นนะคะคือตอนนี้เราเหมือนแบบติดกับกับดักตรงเนี้ยต่อสู้กันเองอยู่ในประเทศหรืออะไรสักอย่างเลยแบบ
อืม
ค่ะ
อืมอืมอ่า
อาจจะเป็นคำตอบของข้อที่สามด้วยเลย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ถือถือว่า
เดี๋ยวผมนิดนึงนะเมื่อกี้ไอ้เรื่องระหว่างประเทศนี่ก็เหมือนกันมันก็จะโยงเรื่องรัฐวิสาหกิจเข้ามาเกี่ยวอีกเหมือนกัน
อืม อืม
เออคือคือ คือมันก็กลายเป็นว่า <laughs> รัฐกับรัฐวิสาหกิจจะจับมือกันแต่ถ้าเป็นเอกชนไทยปกติอาจจะไม่ได้ favor สักเท่าไหร่
ไม่ได้จับกับรัฐอืม
เออแต่ก็
รัฐอืมอืม
คือถ้าไปก็ไปด้วยกันแต่ผมผม
อืม
ผมก็ไปอยากจะลืมนะไอ้รัฐเป็นเจ้าของไม่เป็นเจ้าของอะไรก็อยากจะลืมแต่ผมถามง่ายๆอ่ะ เอ่อผมผมอยากได้นักกฎหมายชั้นนำของประเทศเนี่ยนะอาสายการบินที่เต้ยทำงานอยู่เนี่ยมีโอกาสได้ปรึกษาหารือกับเอ่อนักกฎหมายอย่างท่านเลขากฤษฎีกาอย่างเงี้ยมีโอกาสได้หารือไหม คือมันไม่มีหรอก
อืม
ติดขัดปัญหากฎหมายแล้วเลขากฤษฎีกาเนี่ยมามาช่วยสายการบินอาจให้สมาคมสายการบินรวมตัวกันด้วยแล้วท่านท่านจะมาให้คำแนะนำไหมแต่ถ้าพอเป็นสายการบินของรัฐเนี่ยอ้าวมาแนะนำได้ ใช่ไหม แล้วอ้าวก็ก็ตีความยังไงก็โอเคแนะนำได้แนะนำวิธีทำได้ด้วย <laughs> ใช่ไหมคือคือ แม้ว่ามันไม่ได้ ช่วยเชิง อะไรจะแจ้งเนี่ยไอ้การให้คอมเมนต์เล็กๆน้อยๆเนี่ย เอาเข้าจริงมีมูลค่ามหาศาลนะ เพราะไอ้ไอ้ไอ้ legal opinion เอาแค่เขาก็นับเป็นชั่วโมงใช่ไหมแล้วถ้ามันมันสามารถกำหนดทิศทางบริษัทได้ด้วยโดยใช้ legal opinion ของผู้มีอำนาจตัดสินใจตีความเองเนี่ยโอ้มูลค่ามหาศาล อืมแค่เนี้ยมันแค่เนี้ยมันก็ทำให้ลืมไม่ลงไง
อืมอืม อืม
ผมผมรอ legal opinion เรื่องหนึ่งมันหนึ่งเดือนกว่าแล้ว
อืมอืม
<laughs> ยังหาไม่ไม่ใช่ว่าได้มานะมันยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่ามันจะมีว่าว่าตกลงแล้วมันจะออกมาเป็นทางไหน
อ่ะหรือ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 อยากได้เอ่อ legal opinion ระดับของท่านรองนายกรัฐมนตรีอะไรเงี้ยนะอ่ะจะจะจะได้ไหมให้สมาคมสายการบินรวมตัวกันสี่สิบสายการบินเลยเอ้า
อืม
มันจะได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืม
คือแต่ถ้าเป็นสายการบินของรัฐอ่ะมันได้โดยทันทีเลยโทรหากันก็คงได้แหละ
อืมอืม
คือ คือจะบอกว่ามัน จะเซตหลักการยังไงก็แล้วแต่แต่มันมันสภาพมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันมันมันไม่มีทางจะเท่ากันได้อะ
อืมอืมอืม
เว้นเว้นแต่ว่าหลักการคือคนที่เกี่ยวข้องไม่มายุ่งเลยนะให้ปล่อยเป็นเรื่องธุรกิจแท้ๆบอร์ดเบิร์ดเรื่องอาหาเอกชนมาบริหารไปเลยอย่าง
อืม ขีดขีดเส้นให้ชัดเจนอืม
อย่างบางบางแห่งที่ผมเคยเกี่ยวข้องอยู่ด้วยเนี่ยที่เป็นของต่างประเทศเนี่ยก็เป็นเอกชนแท้ๆแต่เป็นรัฐวิสาหกิจนะ
อืมอืม
เออแต่เขาก็บริหารแบบเป็นเอกชนเลยมันจะไม่มีไม่มีแบบ ภาครัฐเข้ามานั่งเป็นบงเป็นบอร์ดอะไรเงี้ยไม่มีก็เป็น
อืม
คุณสมบัติเชิงเชิงนักธุรกิจไปเลยถ้าอย่างเงี้ยผมว่ามันหลักการแบบเนี้ยมันมันมันจะบอกว่าเออลืมได้
อืม อืมก็คือหลักที่กฎหมายอืมอืม
คือมันมัน มันทำให้เราลืมไปโดยอัตโนมัติอ่ะ
อืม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  ก็จะเป็นหลักที่สคลที่ตรงนี้บอกว่าปีหกสองกฎหมายเจตจำนงเนี่ยคือจะพาไปทางนั้นแหละใช่ไหมใช้เรื่อง good governance ใช้เรื่อง อะไรเข้ามา อืมอืม
เอาเป็นความเข้าใจของมิวบนตัวกฎหมายก่อน เดี๋ยว
โอเค
เข้าใจ
อาจารย์อาจารย์เต้ยเอานี้
แต่ว่าใช่ใช่
อ่าเมื่อกี้อ่ามิวมิวมิวจะพูดอะไรนะเมื่อกี้
เอาไม่ค่ะแค่บอกว่าเป็นเจตนารมณ์กฎหมายค่ะ